อีกแล้วเมื่อเช้า เมื่อเช้ารถคันนี้ครับ เดี๋ยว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 รถไถดับ อย่ากระชากอย่ากระชากไม่ต้องกระชาก ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ใส่เกียร์อะไรโถหักล้อมานี่วะ เออไปไป พอพอถอดถอดไปไป ไปเบาๆไปไปติดหลุม พอพอ พอพอพอ พอพอ ไปเกาะข้างหลังเลยที่นี่ สับปะรด เป็นหลุมครับตรงนี้ น่าจะเป็นหลุมต้นไม้ ตรงนี้น่าจะเป็นหลุมต้นไม้ โดนหลาย รอบแล้วตรงนี้หลุมนี้ รถหนักด้วย ไปเองได้ไหมเอ้าไปเองได้ไหมเอ้าเอ้าไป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 ตรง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  พอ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 เอารถดึงขึ้นดีกว่าเดี๋ยวไม่ต้องมืน ขึ้นขึ้นข้างบนได้ก็เดี๋ยวค่อย หมอลำขวัญใจ แฟน แมนจักรพันธ์โอ้ รถหมอลำชัยภูมิตัวนี้ คนเวทีอ่ะ เมื่อเช้ารถคันนี้ครับ รถคันนี้เมื่อเช้า นี่รถคันนี้ จะดึงเข้าไปได้ไหม จะดึงเข้าไปได้ไหมครับ การดึงรถนี่ถ้าไม่ดึงไม่ถูกจังหวะก็ไม่ขึ้นนะครับ อืมต้อง balance กันไปด้วย ต้อง balance กันไปด้วยแต่ถ้าถ้าเป็นผมถ้าเป็นผมนะผมจะเหยียบ diff lock ไปด้วย เหยียบ diff lock ไว้ ให้มันให้มันช่วยกัน ล็อก ล็อกไว้ ล็อกไว้ ตรงนี้ไม่ได้ ร่องนั้นแหละ ร่องนั้นแหละแอบแอบเสาเลย แอบค่อยๆแอบเสาเดียวให้ เออเออนั่นแหละนั่นแหละ เกาะเลยเกาะนั่นเลย เอาเอาปลายมันเกาะเลยบอลหมอเอาปลายมันเกาะอ่ะ เออ นั่นแหละแค่นั้นแหละ เล็กก็ผูกว่ะ พอพอ เอาแค่ล้อหน้าล้อหน้าถึงตรงนี้พอเด้อบอล เองไปร่องนี้แหละ พอ
ให้แต่แกตั้งลำได้เดี๋ยวให้แกโยกเอาเอง
เร็วๆเอาเลย เออ อีก ซ้ายซ้ายซ้ายตรงตรง ซ้ายไปตรงตรงตรง ดึงไปนู่นไอ้บอลดึงไปนู่น ไปนู่นวะซ้าย โอ้โหโอ้โหโอ้ พี่หักมาเร็วเกิน
เสาเสาพี่
เดี๋ยวบอล ต้องให้แกเดินหน้าไปก่อน เดี๋ยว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 พี่หัก เดี๋ยวเดี๋ยวเกาะเกาะเหมือนเดิม พี่ เดินหน้าหักซ้ายไปดิ หักซ้ายไปแรงๆเลย อีก หักซ้ายไป ขวาขึ้นขวาขึ้น พอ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  ไอ้บอลบอลไปไหน เดี๋ยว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  บอลอยู่นู่นเลยอยู่นู่นเลย ดึงเบี่ยงไปนู่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อยู่ตรงนั้นแหละ ค่อยๆเลี้ยงเลี้ยง เลี้ยงซ้ายเด้อ เบาๆเด้อบอลหักไอ้บอลหักขวาไปเลยเด้อ เออ ดึงเหวี่ยงไปนู่นเลยดึงเหวี่ยงไปนู่นเลย หักขวาไปอีก เออ เบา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 ดึงเหวี่ยงไปดึงไป ดึงไป ตรงตรงตรงพี่ตรงมาไปไป ไปบอลไป พอพอเดินหน้าไปก่อนนิดหนึ่งโยกเอา เดี๋ยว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 โยกโยก ไปหน้านิดหนึ่ง พอพอถอยถอย เดี๋ยวเดินหน้านิดหนึ่งเดินหน้านิดหนึ่งก่อนไอ้บอลบอลปล่อยก่อน เดินหน้านิดหนึ่ง พอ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 เอาไอ้บอลโยกไปโน่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เอาโยก ไปบอลดึงไป หักซ้ายมา โอ้โอ้ โอ้ พี่ต่อไปพี่หักขวานะ ค่อยๆหักขวา เองอะดึงแกเบี่ยงไปนู่นเลย ดึงเบี่ยงแกมานี่บ่าเฉียงมานี่บ่าเองไปอะไรนู่น เบาไปเบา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 บอลเบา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  พอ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 ได้เรียบร้อยแล้วตอนออกก็ต้อง ต้องลากออกอือ เละตุ้มเป๊ะเลยตรงนี้ เละตุ้มเป๊ะ ฝนตก เดี๋ยวอย่าเพิ่งสายบอล บอล รอลากออกด้วย ไว้ตรงนั้นแหละ น่าจะไปไม่ได้หรอกลื่น ฮะ น่าจะไปไม่ได้ เอ๊ะเดี๋ยว นี่ อี ไอ้แต่กูไม่อยากคือเลือกโอ้ย เดี๋ยวเราก็จะลงสับปะรดกัน ของหวานของหวาน